สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่าพณท่านนายอับดุลมาจีด ตะบูนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียกรุงแอลเจียในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแอลจีเรียมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยรู้สึกชื่นชมยินดียิ่งในความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียกับประเทศไทย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและการสนับสนุนซึ่งกันและกันเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อขยายขอบเขตความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุนรวมถึงด้านพลังงานและการท่องเที่ยวให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยกรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนายแพทย์ชุมพลสุวรรณประธานมูลนิธิเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลเขาคิชกูฏและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายพลบำรุงพร้อมครอบครัวทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการเรดฮีโร่เพื่อกองทุนวิจัยโลหิตวิทยาสมทบกองทุนวิจัยโลหิตวิทยาพลเอกแสวงท่านผู้หญิงนวลผ่องเสนานรงค์เพื่อการพัฒนางานวิจัยและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นายพิชิตวิวัฒน์รุจิราพงศ์ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์บริษัทเด็ดเบย์จำกัดพร้อมครอบครัวทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นางสาวสิรินธร ซอโสติกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิทานน้ำใจนำคณะกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดีเด่นและดีจากการคัดเลือกของมูลนิธิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการ ในโอกาสนี้ผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายฮุนซาเรือนเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางลีเลียเคนาภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะบุคคลผู้บริจาคเงินและผู้สนับสนุนกิจการของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิจารณาการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้เป็นปีที่ สามสิบสาม ของการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มีผู้เสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล เจ็ดสิบสาม รายจาก ยี่สิบเก้า ประเทศ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชาธิวาสวิหารวัดมกุฏกษัตริยารามและวัดโสมนัสวิหาร วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระสัมพุทธพันนีจำลองและเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับการบูรณะพระสัมพุทธพันนีจำลองและส่วนประกอบพระสัมพุทธพันนีจำลองได้แก่ผ้าทรงสะพักปักดาราปฐมจุลจอมเกล้าและอักษรพระปรมาภิไธยจจจ พร้อมนพปฎลเศวตฉัตรที่กางกั้นเหนือพระสัมพุทธพันนีจำลองไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสครบ สองร้อย ปีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงผนวดและประทับจำพรรษาณวัดราชาธิวาสวิหาร โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ในการบูรณะ มีวัดราชาธิวาสและกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงาน ซึ่งนับเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ตามโบราณราชประเพณี และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสมโภชในโอกาสพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในวันนี้ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธพันนีจำลองพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงกราบทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงยืนณที่นั้น เจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่าบทสวดจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง แล้วเสด็จเข้าหลังพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนภาส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงกราบพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเมื่อพระสงฆ์ผู้ครองกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จกลับมานั่งยังอาสน์สงฆ์พร้อมแล้วเสด็จไปทรงประเคนเครื่องบริขารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมกุฏกษัตริยารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ภายหลังจากขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูพระนครชั้นนอก และให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลองเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดขึ้นเคียงคู่กับวัดโสมนัสวรวิหาร สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นแม่กองก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ช่วงแรกเรียกชื่อวัดว่าวัดนามบัญญัติเมื่อสิ้นรัชกาลจึงเรียกนามพระราชทานว่าวัดมกุฏกษัตริยารามอันเป็นนามตามพระปรมาภิไธยและมีลักษณะพิเศษเฉพาะคือมีเสมาสองชั้นชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมาซึ่งอยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัด และเสมารอบพระอุโบสถอีกชั้นเรียกว่าขันธสีมา ซึ่งพระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ทั้งพระอุโบสถและพระวิหาร สำหรับพระวิหารพระอุโบสถรวมถึงหน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างมีลายพระมหามงกุฎอันเป็นตราประจำรัชกาลที่สี่ ส่วนด้านในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแตกต่างจากวัดอื่นเช่นเรื่องพระสาวกในบาลีและอรรถกถาพระอัครสาวกสิบเอ็ดพระองค์อัครสาวิกาแปดองค์ภาพการบำเพ็ญกรรมฐานสิ่งที่พึงปฏิบัติเนื่องด้วยพระธรรมวินัยธุดงควัตรบนบานหน้าต่างและบานประตูด้านในเขียนพระสูตรที่เป็นคาถาด้วยตัวอักษรบรรจง จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังที่ประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช